พี่ชิว
ว่าไงน้อง
น้องอยากชักว่าวอ่ะ
ฮะ
น้องรู้นะว่าพี่ชิวอะชักเป็นอะ สอนน้องหน่อยดิน้องอยากชักอะ
อยากชักด้วย น้องเป็นเด็กเป็นเล็กเกินไปเปล่า
เกินไปอะไรพี่ชิวน้องอะเห็นเด็กคนอื่นอะชักว่าวมันเยอะแยะไป
ฮะ เคยเห็นเด็กคนอื่นชักว่าวด้วย
ใช่ดูเขาเพลินดีน่าจะฟินดีออก
เพลินด้วยฟินด้วยน้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็กก็ห้ามชักว่าว
พี่ชิวไม่สอนใช่ไหมแต่น้องไปหาวิธีเองก็ได้ มีสอนเยอะแยะไป
หาวิธีเองด้วยเกินเด็กเกินไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้แล้ว โอ้ย ใช่ใช่ใช่ เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องอะไรพี่ชิว
พี่จะพูดไงดีอะพี่ก็พูดไม่ถูกอะ
เรื่องอะไรพี่ชิวถึงขนาดพูดไม่ถูกอะ
มันเป็นเรื่องของผู้ชายอะเรื่องของผู้ชายผู้ชายอะเข้าใจปะ
แต่จะเข้าใจได้ไงก็พี่ชิวไม่บอกอะ
เฮ้ย แล้วจะให้พี่บอกยังไงเล่า น้องอะ มาบอกให้พี่สอนจากว่าวอะ
ฮะ พูดอะไรของพี่ชิวอะพูดดังๆนี้ไม่ได้ยิน
เฮ้ย ไม่อยากพูดเลยอาย ก็น้องอ่ะมาบอกให้พี่สอนชักว่าว ตกใจใช่ไหมพี่ได้ยินอ่ะพี่ก็ตกใจ โอ้ย เด็กสมัยนี้เนาะทำไมมันเรียนรู้เร็วขนาดนี้เนี่ย
แล้วพี่ชิวอะบอกว่าไงอะ
พี่จะบอกไงอะเหรอ พี่ก็ไม่สอนดิจะบ้าเหรอให้พี่สอนชักว่าวอะ แต่น้องอะบอกว่าน้องจะไปเรียนรู้เอง
ฮะ เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยเด็กสมัยเนี้ยเกินไป
เฮ้ยแล้วใครจะสอนเราได้
สอนอะไรน้อง
อ้าวเจ๊
ฮะ สอนอะไร มีอะไรให้เจ๊สอนไหม
เจ๊เป็นผู้หญิงเจ๊คงไม่รู้เรื่องนี้หรอก
ฮะ ทำไมอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะ
เจ๊เป็นผู้หญิงเจ๊คงไม่เคยทำหรอกน้องไม่หาวิธีเองดีกว่า
เอ้าไม่เคยทำอะไรอ่ะเราเป็นผู้หญิงไม่เคยทำอะไรอ่ะ เอ้า งง
มาหาวิธีเองก็ได้
ก็ยังงงอยู่ดีอ่ะมีเรื่องอะไรบ้างที่เราไม่เคยทำ
ไปไปดูน้องเลยเดี๋ยวไม่ทันการ
เร็วๆพี่ชิวเจ๊
ขิงน้องอยู่ไหนอะ
ทำไมมีอะไรกันเหรอ
ไม่มีหรอกน้องอยู่ไหนอะ
ไม่รู้บอกไปหาวิธีอะไรก็ไม่รู้บอกว่าเขาอะไม่เคยทำเขานั่งงงอยู่เลยเนี่ยว่าเขาไม่เคยทำอะไรเหรอ
นั่นไง เออมันเรื่องของผู้ชายน้ำขิงไม่เคยทำหรอก
เนี่ยมันยิ่งทำให้อยากรู้มีอะไรที่เขาไม่เคยทำอ่ะ
เออมันเป็นเรื่องของผู้ชายผู้หญิงอะทำไม่ได้
ใช่เรื่องเนี้ยมันทำได้เฉพาะผู้ชายเจ๊
เฮ้ยหงุดหงิด งั้นก็บอกมาสิว่าคือเรื่องอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้อ่ะ
เอาไง
บอกไปเถอะพี่ชิวเจ๊จะได้ช่วยกันดูน้อง
อะไรเนี่ย
เออ
ฮะ อีน่าเกลียด
ตกใจใช่ไหมล่ะ พี่ก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของผู้ชาย
ถึงว่าน้องบอกผู้หญิงไม่เคยทำหีทำไมน้องถึงมีความคิดแบบนี้เนี่ย
นั่นดิสื่อสมัยเนี้ย อันตราย
เฮ้ย น้องบอกว่าจะไปหาข้อมูลเอง หรือว่า
โอ้โห นี่ไงเขามีสอนตั้งเยอะแยะ ไม่ง้อพวกพี่ๆก็ได้
นั่นไงนั่งดูอะไรอยู่นั่นอ่ะ
กำลังหาข้อมูลอยู่แน่เลย เราจะเอาไงกันดีอะ
ใจเย็นๆรอดูทีท่าลงไปก่อนละกัน
รอดูก่อนละกัน
โอ้
เอ้าน้องไปไหนอ่ะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
ไม่ห้องน้ำไม่อ่ะ
โอ้น้ำขิงไม่รู้เรื่องหรอก
ไปเร็วพี่ชิว
ไปดิ
ไป
เฮ้ยเราจะเข้าห้องน้ำแล้ว
เอ้าเข้าห้องน้ำแล้วทำไมอ่ะ
โอ้น้ำขิงนี่ไม่รู้เรื่องเลย ทราบไปเร็ว
เอ้า อะไรกันเนี่ย
ทำอะไรน้อง
เป็นเด็กเป็นเล็กจะทำอย่างนี้อีก
ใช่ น้องอ่ะยังเป็นเด็กอยู่นะทำไมถึงทำแบบนี้
เอ้าทำไมอ่ะ เป็นเด็กปวดฉี่ฉี่ไม่ได้เหรอ
นะ ปวดฉี่จะทำอะไร
รู้นะ
น้องเป็นเด็กอยู่อย่าใฝ่เรื่องนี้เลย
อะไรของพวกพี่น่ะ น้องอ่ะปวดฉี่แต่ตอนเนี้ยเริ่มปวดฉี่ด้วยแล้ว
อย่ามาอ้างพวกพี่รู้หมดละ
ใช่เจ๊ก็รู้แหละ
โอ้ยรู้อะไร คนปวดขี้จะขี้หลุดตูดแล้วเนี่ย เอาไป
สงสัยขี้จริงอะ
เหม็น
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไว้วางใจ
ใช่เขาว่าเรื่องเนี้ยต้องบอกแม่แล้ว
ฮะ อะไรนะ พวกเราพูดจริงอะ
จริงดิแม่น้องอ่ะมาขอช่วยสอนกับตัวนะ
จริงเหรอ น้องเป็นเด็กเป็นเล็ก น้องอยาก
ตอนแรกหนูก็งงนะแม่ น้องอ่ะบอกว่าผู้หญิงไม่เคยทำแต่พอพี่ชิวมาบอกอ่ะหนูเก็ตเลย
แม่ แม่ต้องไปคุยกับน้องแล้วนะเรื่องนี้อะ
จริงแม่น้องอ่ะยังเด็กมากเลยนะแม่
ใช่แม่ น้องตัวแค่เนี้ยแต่ใฝ่เรื่องพวกนี้อ่ะไม่ดีเลยนะแม่
แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ตอนเนี้ยสื่อพวกลามกอนาจารอะมันเยอะ แม่ต้องไปจัดการแล้ว
ไปเลยแม่
จัดการเลยแม่
เรื่องเนี้ยต้องเคลียร์
อย่าปล่อยไว้ขาดนะแม่
อ๋อ แบบนี้แบบนี้
ไปเลยแม่รีบๆเลยด่วนเลย
ใช่แม่ใช่แม่
เฮ้ย ชันเลยแม่
แม่จัดการเลย
เฮ้ยทำไมไม่ได้
แม่รีบไปดิ
เดี๋ยวแม่จัดการเอง ลิซ่าทำอะไรอ่ะ
เป็นไงแม่ น้องยอมรับแล้วใช่ไหม
ใช่แม่แม่บอกน้องใช่ไหม
น้องดูสื่อลามกอยู่ใช่ไหมแม่
นี่
แม่ข่มหัวพวกเราทำไมอ่ะ
ก็พวกเราอะนะ ไม่ยอมรู้จักถามให้รู้เรื่องก่อน แล้วก็ตีโพยตีพาย
ถามอะไรให้รู้เรื่องอ่ะแม่
ใช่แม่ถามอะไรอ่ะ
ก็ที่เราบอกว่าน้องให้สอนชักว่าวอะนู่นว่าวบนท้องฟ้าที่มันเล่นชักว่าวอย่างนี้เนี่ย
ใครจะไปรู้อ่ะก็อยู่ดีๆมาขอพี่สอนชักว่าวว่ะ
ฮะทำให้มันวุ่นวายไปหมดชิวคนเดียวเลย
พร้อมยังพี่ชิว
พร้อมแล้ว น้องพร้อมชักว่าวยัง
เอาเลยพี่ชิว
ทีหลังอ่ะพูดว่าเล่นว่าวนะอย่าพูดว่าชักว่าวพี่เข้าใจผิด
เอาแล้วนะ
นี่เป็นไงน้องว่าวเขาเล่นกันแบบนี้
โอ้
อ่ะลองดิลองดิ ดึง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 เออ เป็นไงเป็นไง
โหโคตรเจ๋งเลยอะพี่ชิว
ดึงดึงได้ดึงไปดึงไปดึงไป ถอยมาน้องถอยมาถอยมาเร็วๆตามมาตามมา โหโคตรสูงอ่ะ โอ้
โอ้ โคตรเจ๋งเลยอะพี่ชิว
เดี๋ยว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 
ทุกคนคะ ทุกคนจำเอาไว้นะคะ ว่าเวลาฟังอะไรอะต้องฟังดีๆนะคะ ไม่งั้นน่ะจะวุ่นวายแบบนี้
ใช่ค่ะทุกคน แม่แต่ตอนเด็กๆอ่ะหนูก็เคยเล่นว่าวไม่ใช่หรอแล้วทำไมน้องบอกว่าหนูไม่เคยเล่นอ่ะ
ใช่ นั่นสิ ยังไงทุกคนวันเนี้ยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ชิวเร็วๆลงมาแล้วเร็ว
กำลังอยู่แม่
เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็วสูงสูงแล้วสูงแล้วสูงแล้ว